สวัสดีครับ อยู่กับผมกันเช่นเคยกับ SNI ครับ วันนี้เรามีภารกิจกันเช่นเคยครับ นั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลย ฮะ อะไรนะ สุ่มเพชรฟรีมีที่ไหน ก็ที่นี่ไงเว็บสุ่มเพชร Free Fire การันตีได้ฟรีแน่นอน ดูวิธีการสมัครกันนะครับ อันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับ ให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับ ก่อนอื่นให้เราคัดลอก UID เกมของเรามาใส่นะครับ จากนั้นตั้งรหัสผ่าน กดยืนยันเพื่อทำการสมัคร จากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย UID ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้น เราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรี หรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR Code ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือ live stream สดเกม Free Fire ของช่องนี้นำรหัสที่ได้มาเติม เริ่มสุ่มรางวัล หากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดี ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ชวับโอเคครับเราก็มาอยู่กันที่โซนฟรีสไตล์กันนะครับแล้วตอนนี้มีจำนวนผู้เล่นทั้งหมด 5 คนรวมเราด้วยนะครับ โอ้โห เราจะมาหาผู้โชคดีกัน
เอาหายไปซะงั้น <laughs> นึกว่ารู้จัก โอ้โห แล้วทำอะไรกัน <laughs> เดี๋ยวนะ ดีครับ เฮ้ยทำไมต้องพร้อมกันด้วยวะ กี่โกงนี่วะ ไปดีกว่า
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการกดติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ